เจาะสว่านม่ายสาวคาทุ่งแค้นทะลักเมื่อสาวไม่สน วางอุบายลวงถล่มถ้ำโยนผ้าปลิวลมก่อนพังทำนบ สาวดิ้นสุดชีวิตเกิดตาลาย ฉวยมีดกระหน่ำแทงยับ ทิ้งศพเปลือยล่อนจ้อน ชาวบ้านระบุไอ้เหล่ม้าเหล็กซาดิสตัวการตำรวจระดมพลตามตัวตะปบละม่อมคาบ้านพักสารภาพเต็มกลืน หลังจากแยกทางกับนายสุชิน ทัศนบุตรสามีคนเก่าแล้วนางรุ่งนภาสว่างวงซึ่งไม่ได้เป็นญาติโกโหติกากับพจมานสว่างวงในนิยายบ้านไทรทอง ที่เคยดังกระหึ่มทางช่องเจ็ดสี จึงตกเป็นม่ายตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปีเพราะความสาวที่ยังอูมฟูมทำให้รุ่งนภาโดดเด่นติดปากหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ในแถบตำบลหัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยาแทบทั้งสิ้นหากมีโอกาสได้แทะเล็มหนุ่มผู้ปรารถนารถกระดังงาลนไฟจะไม่รอช้ากระลิ้มกระเหลี่ยตามความพอใจแต่แปลกที่สาวรุ่งนภาเธอไม่ยักกับสนใจใคร ยังคงอยู่ตัวคนเดียวมีกินมีใช้ตามอัตภาพพี่โท การเลือกใครเป็นคู่ชีวิตไม่ใช่ทำกันง่ายๆมิเช่นนั้นป่านนี้เมืองไทยคงมีหนุ่มสาวยกขโยงเข้าหอกันเต็มบ้านเต็มเมืองกันหมดแล้ว และก็ดีไปอีกอย่างที่นางรุ่งนภาไม่มีบุตรเธอมีโอกาสทำอะไรตามอำเภอใจ แต่งแต้มสีสันหาชุดเก๋ๆเท่ๆสวมใส่คล้ายกับเรียกร้องความสนใจจากสายตาผู้คน แล้วก็ได้ผลจริงๆในบรรดาตะเข้ที่ตามแทะสาวรุ่งนภา มีอยู่คนหนึ่งอายุอานามปาเข้าไปสามสิบหกปี เรียกว่าหนุ่มใหญ่เตรียมเข้าสู่วัยกลางคนก็ย่อมได้ หนุ่มคนนั้น ชื่อนายอำนวยดีนิสัยหรือไอ้เหล่ลูกจ้างของสถานีรถไฟพระนครศรีอยุธยาชีวิตเก่าๆของหนุ่มวัยสามสิบหกปี ไม่ค่อยโลดโผนนักจึงขอยกเว้นที่จะกล่าว มาว่าถึงความสัมพันธ์กับสาวรุ่งนภากันดีกว่าเห็นจะเป็นบุพเพอารวาสหรือไม่ก็กามเทพหลับหูหลับตาแผลงสอนมากกว่าเพราะนายอำนวยได้แต่รักนางรุ่งนภาอยู่ฝ่ายเดียวแม้คอยตามรับตามส่งนางรุ่งนภาทุกวี่ทุกวันก็ตามแต่แม่ม่ายสาวเธอกลับไม่เคยชายตาแล กระนั้นนายอำนวยผู้ไม่ดูสังขารตัวเองก็ยังถือสุภาษิตที่ว่าตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกพยายามติดตามนางรุ่งนภาเพื่อเกิดฟุกนางย่อมใจอ่อนขึ้นมา เท่ากับเป็นโชคมหาศาลของนายอำนวย หลายครั้งหลายคราที่นายอำนวยเพียรติดตามผลงานแต่นานเข้านายอำนวยจึงรู้สึกตัวทุกอย่างที่ลงทุนลงแรงไปถ้าจะสูญเปล่าเสียแล้วเพราะนางรุ่งนภายังเมินเฉย ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนหนำซ้ำยังตีตัวออกห่างนายอำนวยเสียอีก ไอ้ครั้นจะถอนตัวมันก็ดูไม่คุ้มทนร้อนที่ลงไปมันอักโขอยู่หนุ่มอำนวยเลยตัดสินใจเดินดุ่มๆเข้าไปหาเพื่ออ้อนขอความรักจากนางรุ่งนภาเป็นครั้งสุดท้ายคำตอบก็เช่นเดียวกันคือนางไม่เล่นด้วยแถมยังแสดงอาการเหยียดหยามนายอำนวยจนออกนอกหน้าราวกับว่าเขาเป็นกิ้งกือไส้เดือนอันน่าขยะแขยงกลับออกมาจากบ้านสาวด้วยอารมณ์ขุ่นมัวเขาเริ่มคิดคิดที่จะพิชิตหล่อนไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเล่นด้วยกล ถ้านางยังไม่สนปลุกปล้ำมันเลยกระทั่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นายอำนวยเดินออกจากบ้านพัก จุดหมายปลายทางคือ บ้านของนางรุ่งนภา ที่ตรอกวัดอินทราราม ตำบลหัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยา วันนี้ล่ะ ที่เขาจะต้องทำให้นางรุ่งนภาอ้อน พี่หน่วยครับพี่หน่วยขาให้จงได้สักครู่เมื่อเดินมาถึงหนุ่มใหญ่วัยสามสิบหกปีจึงส่งเสียงเรียกตามประสาคนคุ้นเคย รุ่งเอ้ยแม่รุ่ง ลงมานี่หน่อยสิ นางรุ่งนภามองลอดชายคาออกมาเมื่อพบกับนายอำนวยนางแทบจะไม่อยากออกไปคุยด้วยแต่ก็ต้องจำใจ เพราะนายอำนวยมองเห็นเธอแล้ว มีธุระอะไรกับฉันเหรอ นางตะเบงเสียงออกมาจากบนบ้านเออหน้ารีบแต่งตัวเข้า ผัวเองมันอยากคุยธุระด้วย มันไม่กล้าเข้ามา เลยให้ข้ามาเรียก ไปเร็วรีบแต่งตัวซะ นายอำนวยกล่าวตอบโดยออกอุบายเพื่อลวงนางรุ่งนภาออกจากบ้านส่วนตัวนางรุ่งนภาเองก็คิดว่า นายสุชินสามีเก่า ต้องการจะพบตัวเองจริงๆจึงตอบตกลงกับนายอำนวย หลังจากแต่งตัวเป็นที่เรียบร้อยจึงลงมานั่งรถจักรยานของนายอำนวยออกไป ตลอดทางนายอำนวยมองเห็นภาพของตนกำลังลิ้มรสสวาทจากเรือนร่างของนางรุ่งนภาซึ่งจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าในขณะที่กำลังฝันกลางแดดอยู่นั้นต้องสะดุดกลางคันเมื่อนางรุ่งนภาสะกิดเรียกพี่ พี่ชินรออยู่ที่ไหนล่ะ นายอำนวยกล่าวตอบตะกุกตะกัก ที่โรงสีเดี๋ยวก็ถึงจากนั้นนายอำนวย จึงพาไม้สาววัยยี่สิบสี่กะรัตตรงดิ่งไปที่โรงสีที่กล่าวอ้างระหว่างทางเป็นป่าเปลี่ยว ไม่มีบ้านผู้คน นายอำนวยนำนางรุ่งนภาเข้าไปโดยไม่พูดไม่จา อ้าวไหนล่ะพี่ชินอยู่ไหนนางหันหน้าไปถามนายอำนวยแต่ก็ต้องพบกับสายตาที่แสดงถึงความดุดันโหดเหี้ยมแทนที่ พี่พี่อย่าทำฉันอย่า ม่ายสาวร้องขอความช่วยเหลือเมื่อนายอำนวยย่างสามขุมเข้ามาหานางได้แต่ร้องขอความช่วยเหลืออย่างสุดฤทธิ์ก่อนที่ร่างของนายอำนวยจะถลาเข้ามา เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ในวันเดียวกันนั่นเอง ขณะที่ร้อยตำรวจเอกมนตรี ชมจำปี รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธร อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กำลังปฏิบัติหน้าที่เป็นร้อยเวร อยู่ในช่วงเวลาดังกล่าว ก็ได้รับแจ้งจากนางอนง สุขสวัสดิ์ อายุ สามสิบ ปี มีบ้านพักอยู่เลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหันคลา อำเภอพระนครศรีอยุธยา ว่าพบศพหญิงสาวถูกฆ่าเปลือย หมกอยู่ในกอหญ้าใกล้โรงสีข้าวนึ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหันคลา อำเภอพระนครศรีอยุธยา ขอให้เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการสืบสวนโดยด่วน หลังรับแจ้ง ร้อยตำรวจเอกมนตรี ชมจำปี จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น จากนั้นจึงเดินทางไปยังจุดที่พบศพ พร้อมด้วย พันตำรวจตรีวิทยา ขจรเกรียงไกล รองผู้กำกับการตำรวจภูธร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พันตำรวจโทเกลิกเกียรติ แก้วศรีงาม สารวัตรใหญ่ พันตำรวจโทชิงชัย พันโกมล สารวัตรสอบสวน และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง รวมทั้งมูลนิธิป่อเต็กตึง ซึ่งตรงดิ่งจากกรุงเทพ ถึงพระนครศรีอยุธยา เมื่อเดินทางเข้าไปถึง พบศพหญิงไทยไม่ทราบชื่อ นอนตายลักษณะเปลือยล่อนจ้อนอยู่ในกอหญ้า มีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมทั่วร่าง นอกจากนี้ยังมีบาดแผลที่หน้าท้องสองแผล กลางอกสองแผล ที่ลำคออีกสองแผล รอบบริเวณที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พบกล่องเสื้อผ้า ไม่ไกลจากที่พบศพนัก ประการสำคัญคือ มีร่องรอยของการต่อสู้ และการลากศพเป็นทางยาว จากการตรวจสอบสภาพศพพบว่า ศพหญิงดังกล่าว ถูกฆ่าตายประมาณ สิบสอง ชั่วโมง หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมอบศพให้มูลนิธิป่อเต็กตึง นำไปแผนกนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจต่อไป ต่อมาจากการสอบถามจากชาวบ้าน ที่มีบ้านพักใกล้ที่เกิดเหตุ จึงทราบว่าผู้ตายคือ นางรุ่งนภา สว่างวง อายุ ยี่สิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสามทับหกสิบห้า หมู่ที่สาม ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันพักอยู่บ้านไม่มีเลขที่ ตรอกวัดอินทราราม ตำบลหัวรอ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อมาไม่นาน การสืบสวนของเจ้าหน้าที่จึงเริ่มต้นอีกครั้ง โดยเริ่มสืบเสาะสอบถามจากชาวบ้านในย่านใกล้เคียง และสอบปากคำบุคคลผู้เกี่ยวข้องกับนางรุ่งนภาผู้ตาย ทั้งพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนฝูง รวมทั้งนายสุชิน ทัศนบุตร อายุ สามสิบเจ็ด ปี สามีคนก่อนของนางรุ่งนภา จากหลักฐานที่รวบรวมจากที่เกิดเหตุ และจากปากคำของพยาน เจ้าหน้าที่จึงทราบว่าฆาตกรรายนี้ คือนายอำนวย ดีนิสัย อายุ สามสิบหก ปี ลูกจ้างของสถานีรถไฟพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจากการสอบสวน เจ้าหน้าที่พอประมวลได้ว่า นางรุ่งนภาสว่างวง ผู้ตายเป็นแม่ม่าย หลังจากหย่าร้างกับนายสุชิน ทัศนบุตร เมื่อสองปีที่ผ่านมา หลังจากนั้นนางจึงพักอยู่ที่ห้องแถวตรอกวัดอินทรารามเพียงลำพัง ระหว่างนี้เองจึงมีผู้คนโดยเฉพาะหนุ่มๆมาติดพันกันหลายคน ในจำนวนหลายรายนั้นมีอยู่รายหนึ่ง คือนายอำนวย ดีนิสัย ซึ่งคอยมารับส่งนางรุ่งนภาอยู่ตลอดเวลา พยายามแทะโลมอยู่เสมอ แต่นางไม่เล่นด้วย ทั้งแสดงทีท่าไม่สนใจ ตีตัวออกห่างอีกด้วย กระทั่งนายอำนวยเกิดความไม่พอใจ จนกลายเป็นความแค้นในที่สุด โดยในวันเกิดเหตุ นายอำนวยออกอุบายลวงนางรุ่งนภาออกจากบ้าน โดยอ้างว่านายสุชิน อดีตสามีของนางต้องการพบ แต่ไม่กล้าเข้าบ้าน นางหลงเชื่อจึงตามออกมา และนายอำนวยหลอกให้นางรุ่งนภาเข้าไปในโรงสีแห่งหนึ่ง ก่อนจัดการเผด็จสวาทแต่นางดิ้นรนสุดชีวิต จนนายอำนวยบันดาลโทสะใช้มีดปลายแหลมที่ติดตัวมา แทงใส่นางรุ่งนภาอย่างไม่ยั้ง กระทั่งเสียชีวิตในที่สุด ในสภาพเปลือยกายล่อนจ้อน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังทราบอีกว่า นางรุ่งนภาไปมีสัมพันธ์กับชายในเขตตำบลเดียวกันอีกหลายคน หลังจากทราบว่าฆาตกรผู้สังหารนางรุ่งนภา คือนายอำนวยดีนิสัย หนุ่มลูกจ้างรถไฟ กำลังเจ้าหน้าที่จึงแบ่งกำลังออกเป็นสองสาย โดยสายหนึ่งเดินทางไปยังสถานีรถไฟพระนครศรีอยุธยา อีกสายหนึ่งมุ่งไปยังบ้านพักของนายอำนวย ไม่ไกลจากสถานีรถไฟนัก ต่อมา กำลังชุดที่บุกไปหานายอำนวย สามารถจับกุมนายอำนวยได้อย่างละม่อม ขณะกำลังนอนเล่นอยู่ภายในบ้านดังกล่าวนั้นเอง จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวนายอำนวยไปสอบปากคำ ที่สถานีตำรวจภูธร อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาทันที จากการสอบสวน นายอำนวยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ว่าเป็นผู้ลงมือสังหารนางรุ่งนภาจริง ต่อมากำลังเจ้าหน้าที่ จึงควบคุมตัวนายอำนวย ไปทำแผนประทุษกรรมประกอบคำรับสารภาพ โดยมีประชาชนให้ความสนใจติดตามกันอย่างคับคั่ง การทำแผนเริ่มต้นขณะที่นายอำนวย เดินมาหานางรุ่งนภาที่บ้าน กระทั่งกระทำการข่มขืน แล้วสังหารโหดนางรุ่งนภา จึงเป็นอันเสร็จสิ้น และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในท้องที่สภ.เมืองพระนครศรีอยุธยา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ